วายเมเถวปุริโสนะนิพพินเทยปัณฑิโต คนฉลาดพึงพยายามเรื่อยไปไม่ควรเบื่อหน่าย พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย ได้ทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่ง ผู้ถึงพร้อมด้วยวัตรปฏิบัติ กระทำให้ผู้คนเลื่อมใส พากันถวายภัตประจำประมาณ500ที่แก่ท่าน ซึ่งลาภเหล่านั้นถึงแก่ภิกษุทั้งหลายด้วย ตรัสเล่าอัมพชาดกว่า ด้วยดาบสโพธิสัตว์ช่วยเหลือสัตว์เดรัจฉานจำนวนมาก ที่อดน้ำเพราะความแห้งแล้ง ดาบสนั้นจึงตัดต้นไม้ทำให้เป็นรางน้ำ และวิทน้ำใส่ให้สัตว์ทั้งหลายได้ดื่มกิน สัตว์ทั้งหลายรู้คุณ พากันนำผลไม้มามอบให้ดาบสเป็นจำนวนมาก ทำให้พวกดาบสทั้งหลายไม่ต้องลำบากด้วยอาหาร วายเมเถวปุริโสนะนิพพินเทยปัณฑิโต คนฉลาดพึงพยายามเรื่อยไป ไม่ควรเบื่อหน่าย